ขอข้ามเส้นเพื่อนเปิด5คู่รักดาราจากเพื่อนขอเลื่อนเป็นคนรัก เป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักกันมานาน แต่วันหนึ่งก็อยากจะขอเลื่อนขั้นเปลี่ยนสถานะมาเป็นคนรู้ใจบ้าง แถมเหล่าคนดังก็ยังเปลี่ยนความเป็นเพื่อนให้กลายเป็นแฟนได้หลายคู่เลยทีเดียว แต่งานนี้จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ คู่ที่ 1 นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนกข้ามเส้นคำว่าเพื่อนกันไปแบบสดๆร้อนๆเมื่อจู่ๆหนุ่มนายณภัทรก็ได้ออกมาสารภาพรักเพื่อนสาวคนสนิทอย่างสาวใบเฟิร์นพิมชนกกลางวงสื่อเล่นเอาเหล่าบรรดานักข่าวและแฟนๆเขินกันยกใหญ่หลังจากที่เรารุ้นว่าทั้งคู่จะเปลี่ยนจากสถานะคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงกันได้ไหมเพราะก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ปฏิเสธอย่างหนักแน่นมาตลอดว่าให้ได้แค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้นแต่งานนี้สาวใบเฟิร์นจะรับรักเพื่อนซี้คนสนิทอย่างหนุ่มนายหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปค่ะ คู่ที่ 2 ดาแอนโดรฟินและเดนนิสไทคูนเป็นอีกหนึ่งคู่เพื่อนซี้ที่ทำงานและรู้จักกันมานานถึง 10 ปีสำหรับนักร้องสาวดาแอนโดรฟินและแรปเปอร์หนุ่มเดนนิสไทคูนที่จู่ๆก็ปิ๊งรักเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนมาเป็นแฟนก่อนที่ทั้งคู่จะคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานและจูงมือเข้าประตูวิวาห์กันไปเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองและที่สำคัญตอนนี้ก็มีข่าวดีอีกครั้งเมื่อทั้งคู่กำลังจะกลายเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วงานนี้เบบีน้อยจะน่ารักน่าเอ็นดูแค่ไหนรอติดตามกันได้เลยค่ะ คู่ที่ 3 แจ๊สชวนชื่นและแจงปุณสาเป็นคู่รักสามีภรรยาอีกหนึ่งคู่ของวงการบันเทิงที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆมาตลอดสำหรับตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่นและภรรยาสาวแจงปุณสาที่ทั้งคู่ก็เคยออกมาเผยว่าในตอนแรกทั้งคู่เป็นเพื่อนเก่ากันตั้งแต่สมัยเรียนพอวันหนึ่งนัดเจอกันก็เกิด spark รักขึ้นและตกลงปรงใจคบหากันจนตอนนี้กลายเป็นครอบครัวสุขสันต์มีลูกๆที่น่ารักมาเป็นโซ่ทองคล้องใจบอกได้เลยว่าแม้คู่นี้จะชอบแกล้งกันแรงๆแต่ความรักที่มีให้กันนั้นไม่ลดลงไปเลยละค่ะ คู่ที่ 4 เจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่พงศิริเป็นอีกหนึ่งคู่นักแสดงที่คบหากันมาอย่างยาวนานจริงๆสำหรับคู่ของเจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่พงศิริซึ่งก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะคบกันด้วยสถานะแฟนนั้นทั้งคู่ก็เริ่มต้นจากสถานะเพื่อนสนิทมาก่อนแต่สุดท้ายก็ตกลงปรงใจเป็นมากกว่าเพื่อนแม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยได้หวานออกสื่อกันเท่าไหร่แต่ก็เป็นคู่ที่น่ารักมากๆเรียกได้ว่าตั้งแต่คบหากันมานั้นก็ไม่เคยได้ยินข่าวระหองระแหงกันเลยละค่ะงานนี้แฟนๆก็เลยรอลุ้นอยากให้คู่นี้มีข่าวดีกับเขากันไม่น้อยเลยทีเดียว คู่ที่ 5 แพรพรลำพาและเชนณัฐวัฒน์ปิดท้ายด้วยคู่นักแสดงร่วมช่องอย่างแพรพรลำพาและเชนณัฐวัฒน์ที่ต้องเรียกได้ว่าตือเท่านั้นที่ครองโลกเพราะก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะออกมายอมรับตรงๆว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่จนตอนนี้แต่งงานเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนั้นก่อนหน้านี้ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาก่อนแถมฝ่ายชายยังเผยแบบตรงๆว่าเคยจีบฝ่ายหญิงเมื่อ 20 ปีที่แล้วแต่ก็ไม่สำเร็จก็เลยคงสถานะความเป็นเพื่อนมาเป็น10 ปีก่อนที่สุดท้ายฝ่ายหญิงจะเปิดใจรับรักและรักกันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองเรียกได้ว่าเป็นคู่แท้กันแล้วไม่แคล้วคลาดอย่างแน่นอน